วันนี้นะคะก็เป็นชุดวิชา แปดสองสามสองห้า เนาะหน่วยที่ดิฉันรับผิดชอบอีกหนึ่งหน่วยเนี่ยชื่อหน่วยก็คือทวิลักษณ์ ของความเคลื่อนไหวในประเทศโลกที่สาม อย่างแรกก่อนเลยเนาะ คนจำนวนมากเนี่ยมักสงสัยว่าจริงๆแล้วทวิลักษณ์คืออะไร จริงๆดิฉันเอามาจาก คำใน ภาษาอังกฤษเนาะคำว่า Janus Face ก็คือเป็นเป็นเทพที่ เจนุสเป็นเป็นเป็นเทพที่มี มีมีสองหน้าในในใน ในบุคคลเดียวเนี่ยนะคะในในในคนเดียวเนี่ย ทวิแปลว่าสองนะคะลักษณ์คือลักษณะหรือว่าหรือว่าภาพ ที่ที่มันปรากฏให้เห็น นอกจากคำว่าทวิลักษณ์แล้วเนี่ย <laughs> คนจำนวนมากเนาะ ถามอยู่นักศึกษานักศึกษาที่ฉันเองเนี่ยตั้งแต่ระดับปริญญาตรีเนาะจนกระทั่งถึงปริญญาเอกเนี่ย ด้วยความที่อาจจะมีพื้นฐานทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยไม่ไม่มากนักก็จะ ก็จะสงสัยอยู่บ่อยครั้งแหละว่าไอ้ประเทศโลกที่สามเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหรอเนาะเพราะว่าบางทีก็จะได้ยินชื่อว่าประเทศกำลังพัฒนาประเทศ ด้อยพัฒนาประเทศกลุ่ม ภูมิภาคนั้นภูมิภาคนี้แล้วตรงไหนเขาเรียกว่าโลกที่สามเนาะจริงๆคำว่าประเทศโลกที่สามมันเป็นมันเป็นคำที่ ใช้กันมาเนาะในในส่วนของ สมัยหนึ่งเนี่ย ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดิฉันหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกระแสหลักเลยเนาะที่เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐแล้วก็เรียนเรื่องราวเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยนะคะโดยเฉพาะความมั่นคงของรัฐเนาะมองไปที่การทูตการเมืองการทหารอะไรแบบนั้นเนี่ย ก็เลยถือโอกาสนี้ในการทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะคะในเอกสารอาจจะให้รายละเอียดไม่เยอะเนาะว่าทำไมถึงได้เรียกมันว่าโลกที่สามแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เราทำความเข้าใจร่วมกันแล้วนะคะว่าเวลาที่พูดถึงรัฐโลกที่สามเนี่ยเราหมายถึงกลุ่มประเทศที่ถ้ามองในเชิงของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศที่มีกำลังความสามารถในการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ย ไม่สูงนักแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยก็อยู่ใน สถานะประเทศคล้ายๆประเทศไทยนี่แหละ คือถามว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาไหมไม่ใช่เป็นประเทศกำลังพัฒนาไหมอืมเราก็ดีกว่าการเป็นประเทศกำลังพัฒนาเยอะพอสมควรเนาะเราเป็นประเทศที่พูดง่ายๆว่าก้าวไปอยู่ในสถานะของการเป็นประเทศที่มีรายได้ขั้นกลางเนาะเราเรียกว่าเป็น middle income country แล้วก็หวังภาวนานะคะแอบภาวนาว่าเราควรจะเป็นประเทศที่ก้าวพ้นไปจาก กับดักของการเป็นรายได้ขั้นกลางเนาะอันนี้สังเกตง่ายๆว่าศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศโลกที่สามเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปเชื่อมโยงไปสัมพันธ์กับเรื่องราวของการพัฒนาทางเศรษฐกิจด้วยซึ่งตัวการพัฒนาเศรษฐกิจเองเนี่ยมันก็มีผลสะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวเรื่องของ ความมั่นคง ทั้งของรัฐแล้วก็ของมนุษย์เนาะในส่วนของ หน่วยนี้นะคะทวิลักษณ์ของความเคลื่อนไหวในประเทศโลกที่สามเนี่ย ดิฉันแบ่งออกเป็นสามตอนเนาะในตอนแรกเนี่ยก็ว่าด้วยความเคลื่อนไหวก่อนสงครามเย็นจะสิ้นสุด ก็คือ ตั้งแต่ที่เขามี สงครามโลกครั้งที่สองจริงๆระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองจนกระทั่งสงครามโลกที่สองจบลงใหม่ๆเนี่ย ในทางประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่เราเราก็จะเห็นนะคะว่ามีรัฐ เล็กๆน้อยๆต่างๆนานาเนาะเกิดใหม่มากมายรวมถึงรัฐขนาดใหญ่ด้วยนะคะถ้าพูดถึงชุดวิชาอย่าง ความรู้อาเซียนเบื้องต้นอะไรแบบนั้นนะคะท่านนักศึกษาก็จะจำได้หรือว่าท่านที่รับชมอยู่ก็คงจะจำได้ว่าในประเทศภูมิภาคอาเซียนเราเองเนี่ยยกเว้นประเทศไทยเนาะ <laughs> ยกเว้นประเทศไทยแล้วเนี่ย สมาชิกอาเซียนทั้งสิบประเทศเลยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองทั้งนั้น ประเทศส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เนาะ ก็ดิฉันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพอะ <laughs> เป็นประเทศที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นก็จะบอกให้ฟังว่าความเคลื่อนไหวของรัฐโลกที่สามในช่วงแบบนี้เป็นยังไงเนาะแล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ยก็จะบอกว่าเออเนาะความขัดแย้งเนี่ยมันมันมีแบบนี้นะแต่ว่าในในด้านหนึ่งที่มีความขัดแย้งเนี่ยความร่วมมือมันก็มีนะคะเออเพราะฉะนั้นมนุษย์เนาะรวมถึงการการใช้ชีวิตของมนุษย์เราเองด้วยเวลามองโควิดก็เหมือนกัน <laughs> ด้านด้านบวกมันก็มีนะอย่าอย่ามองแต่ว่าด้านลบอย่างเดียวด้านบวกเราก็ได้เห็นการพยายามที่จะ พัฒนาเทคโนโลยีเนาะทางด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์การแพทย์และสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นมากๆเลยก็คือว่า อันนี้ไม่ว่ารัฐโลกที่หนึ่งรัฐโลกที่สามเนอะจริงๆจะบอกว่ารัฐโลกที่สามเนี่ยมีทางเลือกโดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศโซนเขตร้อนแบบเราเนี่ยมีทางเลือกของสมุนไพรเนี่ยมากมายกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเสียอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่หน่วยนี้พยายามจะบอกเรื่องของทวิลักษณ์ก็คือว่ามันมีทั้งบวกมันมีทั้งลบเนอะเวลามองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้มองควบคู่กันไปแล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของทวิลักษณ์ความเคลื่อนไหวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดิฉันมองมองที่ตัวอาเซียนเนี่ยเป็นเป็นหลักค่อนข้างจะมากเนี่ยนะคะใน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะคะในส่วนที่หนึ่งเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเวลาที่เราพูดถึงความเปลี่ยนแปลง ทั้งหลายทั้งแหล่เนาะเวลาที่เราพูดอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยอยากจะบอกว่าเวลาที่ รัฐเกิดใหม่เกิดขึ้นเนาะอยากให้นึกถึงช่วงเวลาแบบนั้นจริงๆนะคะหมายถึงว่าช่วงทศวรรษหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หกสิบอะไรแบบนั้นน่ะ รัฐที่เกิดใหม่มากมายนึกถึงอินโดนีเซียก็ได้ที่แบบเป็นเป็นอาเซียนใกล้บ้านเรา หรือว่านึกไปไกลนิดนึงนึกอยากให้นึกประเทศขนาดใหญ่แล้วก็นึกถึงประเทศที่ดิฉันเขียนเอาไว้ให้ในในในชุดวิชา ที่เขียนไว้ให้นี่อยากจะอยากจะบอกว่าใช้อยากใช้แค่เป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าอยากให้ท่านนักศึกษาหรือว่าท่านที่รับชมติดตาม รายการของมสธ.เราอยู่เนี่ยไปขยายความรู้เพิ่มเติมเนาะเพราะว่า เราสนับสนุน เรื่องของเอ่อ เขาเรียกอะไร lifelong learning เนาะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ชุดวิชาของเราหรือว่ารายการของเราเนี่ยไป spark idea ที่อยากจะ ไปติดตามต่อเนาะของของท่านผู้ผู้รับชมหรือว่าท่านนักศึกษาของเราใน สิ่งที่ดิฉันเขียนเอาไว้ให้เนี่ยนะคะก็คือประเทศที่ ตั้งแต่ก่อร่างสร้างความเป็นประเทศมาเลยเนี่ย มีปัญหาความขัดแย้ง ถ้าดูไปในส่วนของอินเดียเนี่ย ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดถ้าจะถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหนึ่งเก้าสี่เจ็ดมีภาพยนตร์ด้วยนะคะถ้าใครอยากจะ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมีภาคไทยไหมแต่ว่าน่าจะมีแล้วเนาะมันภาพยนตร์มันเก่าหลายปีแล้วแต่มันสะท้อนบรรยากาศของการเกิดรัฐใหม่เป็นเป็นอินเดียว่าทำไมอินเดียเนี่ย ถึงต้องแตกส่วนหนึ่งออกไปเป็นปากีสถานเนาะเพราะว่า บนบนพื้นฐานของของความร่วมมือเขาเนี่ยมันมันก็มีความขัดแย้งอยู่ด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะ ต่างคนต่างต่างอยากจะแย่งชิงทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยการแตกออกไปเป็นปากีสถานเนาะแล้วก็ตอนนั้นนะคะตอนที่อินเดียกับปากีสถานแตกแตกกันใหม่ๆเนี่ยเป็นเป็นคนละประเทศเนาะในในปีนั้นเนี่ย เราก็ยังเคยคิดกันนะว่าเอ๊ะหรือว่านับจากนี้ไป รัฐเนี่ยก็ควรจะมีลักษณะของการที่มีมีเขาเรียกอะไรนะมีแง่มุมทางด้านสังคมวัฒนธรรมโดยเฉพาะเกี่ยวโยงไปไปยังความเชื่อศาสนาเนี่ย ที่โดดเด่น อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นแกนหลักของสังคม เช่นอินเดียนี่มีความเป็นฮินดูเนาะการที่จะยอมรับปากีสถานที่อาจจะเป็นเป็นมุสลิมกลุ่มกลุ่มใหญ่เนี่ยเข้ามาแชร์ทรัพยากรก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่น่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยแยกออกไป แต่ว่าพอตอนที่ปากีสถาน แตกลงมาอีกทีเนาะเป็นบังคลาเทศเนี่ยอันนั้นเราก็เกิดความ เขาเรียกอะไร <laughs> ความข้องใจ ในทางการศึกษาเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย มันมันควรจะต้องคำนึงอะไรกันแน่แล้วก็ช่วงเวลาแบบนั้นแหละที่ดิฉันอยากจะบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องเดิมเรื่องเดิมที่ว่านี้ก็คือ ผลประโยชน์ของรัฐนั่นแหละที่เป็นตัวจะแบ่งเราเองว่า เออเราควรจะเป็นรัฐรูปร่างหน้าตาแบบไหนเนาะอันนี้ก็เขียนเขียนเอาไว้ให้พอสมควรสำหรับท่านที่ติดตามหรือว่าสนใจเรื่องราวของสันติวิธีเนาะมหาตมะคานธีอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะโมฮันดัสคานธีเนี่ยก็ อ่านหน่วยนี้เป็นเป็นส่วนประกอบได้ก็จะมีบอกเอาไว้เนาะแล้วก็จะบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่าพรรคคองเกรสของ ของตัวอินเดียเนี่ยเขาก่อร่างสร้างตัวมาอย่างไรแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจติดตามเรื่องราวของอินเดียเนาะก็จะเห็นแหละจาก สภาพคองเกรสเนาะ จนกระทั่งมาจน บี เจ พี เนี่ยนะคะ ภารตะจนติยะเนี่ย ขึ้นมาได้เนี่ยออกเสียงแบบอินเดียก็ต้องเป็นภารตะเนาะ จนกระทั่งมาจนโมดีทุกวันนี้เนี่ยมันมีพัฒนาการเนาะที่เราได้เห็นความหลากหลายว่าแม้กระทั่งในสังคมอินเดียเองเนี่ยมันก็มีทั้งความร่วมมือของนักการเมืองหลากหลายแล้วก็มีทั้งความแตกแตก ต่างจนกระทั่งถึงการแตกแยกทางความคิดก็เลยเกิดให้เป็นเป็น เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอินเดียอย่างที่ที่เราเห็นแล้วก็มีปากีสถานเนาะอย่างที่อย่างที่เราเห็นแต่สิ่งที่เป็นมรดกเนาะมรดกสืบทอดมาเลยจาก วันนู้นเลยเนาะจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่อังกฤษอังกฤษเวลาที่ยึดครองอินเดียนี่คือยึดครองจากชายฝั่งก่อนนะคะยึดครองจากชายฝั่งแล้วก็ค่อยๆไล่พื้นที่ขึ้นเหนือไปกว่าจะไปยึดพื้นที่ของของอินเดียตอนเหนือที่เป็นแนวเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยแล้วก็ต่อไปยังปากีสถานต่อไปยังเนปาลอะไรพวกนั้นเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรแล้วก็ ตอนที่ไปไปทำสนธิสัญญาอะไรแบบนี้กับกับชนเผ่าแถวนั้นเนี่ยก็ไปก่อให้เกิดปัญหากับจีนอีกเพราะว่า จีนสมัยราชวงศ์ชิงเนาะเขาก็อ้างว่าเขามีสิทธิ เหนือดินแดนเหล่านั้นโดยเฉพาะอ้างอ้างเหนือทิเบตอะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะความไม่ลงตัวของตั้งแต่สมัยช่วงนั้นน่ะ พอมันมาเป็นรัฐ เอกราชเนาะต่างคนก็ต่างอ้างสิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องของอินเดียกับปากีสถานอาณาบริเวณที่มีปัญหามากที่สุดทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็เกิดอันนี้เกิดสงครามจริงๆเป็นสงครามระหว่างกันอยู่อยู่หลายครั้งพอสมควรเนี่ยก็คือตรงตรงแคชเมียร์เนาะตรงแคชเมียร์ของตัวปากีสถานเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาซาส จัมมูแคชเมียร์เนาะเขาจะเรียกแบบนี้ก็ก็เป็นปัญหาแล้วก็เคยเป็น พื้นที่ที่จริงๆช่วงก่อนโควิดไม่นานนี้เองเนาะก็มีความขัดแย้งถึงขั้นสอยเครื่องบินร่วมกันเราก็ได้เห็นศักยภาพของเครื่องบินที่พัฒนาร่วมกันเนาะของปากีสถานกับจีนเนาะ เจ เอฟ สิบเจ็ด เนี่ยนะคะตอนนี้ตอนนี้เขามีรุ่นใหม่กว่านั้นละ เจ เอฟ สิบเจ็ด เอ่อ plus อะไรเนี่ยบล็อกใหม่อะไรกันมากมายไปตามเอาได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า ความร่วมมือเนาะที่เคย ช่วยเหลือกัน จนกระทั่งเอาตัวเองเนี่ยออกมาเป็นเอกราชได้ ท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้ร่วมมือกันเสมอไป แต่ว่าความที่ไม่ได้ร่วมมือกันเสมอไปก็ไม่ได้แปลว่า จะต้องทำสงครามกันตลอดไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วก็เรื่องราว ต่อจากนี้ไปเนี่ยค่ะอย่างอย่างที่บอกว่า เรื่องของตัว อินเดียเนาะที่ดิฉันใช้เป็นตัวอย่างเนี่ย มัน มันก็ถ้ามองความถี่เนาะของของความร่วมมือและความขัดแย้งที่เดี๋ยวร่วมมือเดี๋ยวขัดแย้งเนี่ยในตัวของ ละตินอเมริกากับตัวแอฟริกาเนี่ยจะมีมากกว่าแต่ว่าที่ดิฉันยกยกตัวอย่างมาในนี้ก็คือตัวของ เอ่อ แอฟริกาเนาะจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะในคองโกที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความขัดแย้งมากมายเนาะ มีเรื่องที่ ปัจจุบันนี้เนี่ย เนาะโดยเฉพาะภาคตะวันออกของคองโกเนี่ยมันไปเชื่อมสัมพันธ์กับดินแดนที่ข้องเกี่ยวเนาะกับกลุ่มของโซมาเลียแล้วก็โซมาเลียอยู่ด้านใต้นิดนึงนะคะที่มีโจรสลัดอะไรเยอะแยะมากมายที่สำคัญที่สุดคือคองโกกับรวันดาเนี่ยมันติดกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นตอนที่มี genocide รวันดาเยอะแยะมากมายอะไรเนี่ยนะคะ อืมคนก็อพยพมาคองโกเนาะแล้วคองโกเองก็มีปัญหาภายในพอมีปัญหาภายในปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่ากลุ่มที่ไม่พอใจรัฐบาลคองโกเนี่ยก็ไปสนับสนุน กลุ่มที่จะไปต่อต้านรัฐบาลรวันดาเป็นลักษณะแบบนี้ไปมาไปมาจนทุกวันนี้เรียกว่าเป็นการสงบชั่วคราวดีกว่าเรียกว่าเรียกว่าเป็นแบบนั้นดีกว่าเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนื้อหาให้แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นมันชัดๆเนี่ยนะคะว่าเออในในเรื่องของ โดยเฉพาะความขัดแย้งเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมันมีมากจริงๆเลยก็คือในในตัวเคนยาเนาะในในตัวในตัวเคนยาในตัวไนจีเรียแล้วก็ที่ยกตัวอย่างของไนจีเรียขึ้นมาอย่างอย่างเยอะๆเนี่ย ก่อนหน้าที่จะปรับปรุงเนื้อหานะคะถ้าท่านใดมีโอกาสหรือว่าสนใจเนี่ยก็ก็ไปหยิบชุดวิชาเก่า ที่ยังไม่ปรับปรุงเนี่ยมาดูเพิ่มเติมได้อันนี้จะพูดเรื่องของปัญหาในในลุ่มน้ำไนเจอร์เนี่ยก็จะเป็นครั้งหนึ่งมันเคยเป็นความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยที่ใช้ แหล่งน้ำมันของลุ่มน้ำไนเจอร์เนี่ยเป็นเป็นประโยชน์แต่ว่าการความร่วมมือในสมัยนั้นก็ก่อให้เกิดปัญหาเกิดการแย่งชิงทรัพยากรแบบนี้นะคะแล้วก็เกิดเกิดการเอาเอาเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรการได้ประโยชน์ทางทรัพยากรเนี่ยไปผูกพันกับเชื้อชาติไปผูกพันกับศาสนาไปผูกพันกับสิทธิประโยชน์ของกลุ่มคนในสังคมแล้วก็กลายเป็นปัญหาในไนจีเรียเนาะก่อนหน้าที่จะเกิดกลุ่ม ไอ เอส ด้วยซ้ำไปไนจีเรียก็จะมีวางระเบิดตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็พอเกิดกลุ่ม ไอ เอส ปุ๊บเนี่ยก็มีการเชื่อมโยง ไปกับกลุ่ม ไอ เอส ด้วย ไอ เอส ในที่นี้หมายถึงตัว เอ่อ Islamic State เนี่ยนะคะบางทีก็เรียก ไอ เอส บางทีก็เรียก ไอซิส หรือบางทีก็เรียก ไอซิส แล้วแต่แต่ว่ามันคือกลุ่มเดียวกัน ลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็เชื่อมโยงไปถึงกรณีที่วราลักษณ์ตัดสินใจว่าทำไมถึงถึงถึงต้องเอาเรื่องของไนจีเรียใส่เข้ามาอยู่ต่อไปเนี่ยนะคะเพราะว่าตัว ไนจีเรียเองเนาะเมื่อ ก่อนหน้าโควิดไม่นาน ก็ยังตามตับตามตัวกลับมาไม่ไม่ได้ทั้งหมดก็คือมีกรณีของโบโกฮารามเนาะกรณีของโบโกฮารามเนี่ย ลักพาตัว นักเรียนหญิงสองร้อยกว่าคนเลยนะคะนักเรียนหญิงสองร้อยกว่าคนเลย ออกนอกพื้นที่แล้วกว่าจะ ส่วนหนึ่งก็หนีหนีออกมาเองส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นการเจรจาระหว่างรัฐบาลกับโบโกฮาราม เนาะแล้วก็ช่วยกลับมาได้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจนทุกวันนี้เนี่ย โบโกฮารามเซตนั้นเนี่ย ก็ถูก ทั้งโบโกฮารามเองเนาะเหมือนกับเหมือนกับเขมรแดงของพอพจน์ที่ก็ถูกเขมรแดงของกลุ่มฮุนเซนเนี่ยเออเขาเรียกอะไรอะ ไล่ไล่ไล่บี้ออกออกจากอำนาจพูดง่ายๆโบโกฮารามเองก็คล้ายกันลักษณะแบบนั้นทุกวันนี้ถามว่ายังมีกลุ่มโบโกฮารามอยู่ไหมมีแล้วก็ยังไม่มีใครมั่นใจได้ว่า เอ่อ พอโควิดสงบแล้วเนี่ยสถานการณ์ในในไนจีเรียเนี่ยจะกลับไปลักษณะแบบไหนเพราะทุกอย่างตอนนี้มันมันมันเหมือน still แม้กระทั่งนะคะแม้กระทั่งการจะไปฉีดวัคซีนการจะไปทำ quarantine ในพื้นที่เนาะที่ที่ โบโกฮารามเขาอยู่ตอนนี้มีทั้งซีกทางเหนือกับซีกทางใต้เนี่ยก็ลำบากมากสำหรับสำหรับรัฐบาลไนจีเรียนอกจากเรื่องราวตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะดิฉันบอกให้ฟังแล้วว่าเวลาที่พูดถึงเนาะเวลาที่พูดถึงในในตัวของเอ่อ กลุ่มความร่วมมือแบบนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของความ ขัดแย้งมันเห็นชัดแต่เวลาที่พูดถึงความร่วมมือเนี่ยหลายคนมักจะลืมเนาะหลายคนมักจะลืมแล้วก็เป็นกลุ่มที่ เขาก็มีความร่วมมือกับกับอาเซียนด้วยเหมือนกันนะคะคือตรง ตรงอาณาบริเวณ คองโกเนาะที่เขาขัดแย้งกับรวันดานะนะรวันดาเขาก็เป็นเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะเป็นเป็นแกนนำในการสร้างกลุ่มความร่วมมือทางด้านทางด้านแอฟริกาตะวันออกเหมือนกันแล้วก็ทุกวันนี้เนาะถ้าดูรวันดาดู มีรวันดามีประเทศอะไรอีกอะมีแถวๆนั้นเนี่ยนะคะมี หลายประเทศอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขอเช็คดูนิดนึงนะคะเพราะว่าที่น่าสนใจก็คือตัวรวันดาเองเนี่ยเขา ขยายเนาะหมายถึงว่าความร่วมมือเนี่ยเขาเขาขยายขึ้นมาก ในตัวตรงนี้เองเนี่ยนะคะเขาเป็นแกนนำด้วยเนาะกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่รวันดาเป็นเป็นแกนนำในการตั้งความร่วมมือตรงนี้เขาเป็นแกนนำในการไปร่วมมือกับกลุ่มของเอ่อ สหภาพแอฟริกาเนาะจริงๆสหภาพแอฟริกาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ ตั้งแต่เขาเรียกอะไรอะประเทศประเทศในแอฟริกาเนี่ยเขาเป็นเป็นเอกราชใหม่ๆเขาก็รวมกลุ่มตั้งมาอะไรแบบนี้แต่ว่า ท่านที่ไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องของแอฟริกาอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มสหภาพแอฟริกาเนี่ยก็มีมีเรื่องราวอะไรเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะเมื่อ ประมาณสักก่อนหน้าโควิดนิดเดียวเองเนาะ ดิฉันก็สงสารเขาเหมือนกันเนาะกว่าเขาจะรวมตัวกันได้ แล้วก็ มาพูดคุยกันว่าเขาจะปรับแอฟริการูปแบบใหม่เนาะเป็นแอฟริกาที่สันติ เป็นแอฟริกาที่มั่งคั่งและเป็นแอฟริกาที่คนแอฟริกาเนี่ย จะมีสิทธิ์มีเสียงไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทต่างชาติหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยเข้ามากำหนดแอฟริกาทำนู่นทำนี่กว่าเขาจะออกอันนี้ออกมาได้เนาะแล้วก็กว่าที่ตัวคองโกเนี่ยจะพากลุ่มของตัวเองเนี่ยเข้าไปผลักดันอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้แอฟริกาตะวันออกเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่พูดกันด้วยเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจมากกว่าจะเป็นการขัดแย้งก็แย่งชิงทรัพยากรเนี่ย โหใช้เวลา แต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บเกิดโควิด ตอนนี้ <laughs> ความร่วมมือที่ว่านี้ก็เลยพูดเรื่องของโควิดเป็นหลักแต่ว่าดิฉันก็แอบไปเช็คมาเมื่อเมื่อไม่นานมานี้นะคะเมื่อเร็วๆนี้เองก็แอบไปเช็คมาว่าเอ้ยเขาพูดกันด้วยแหละว่า ถ้าหากว่าโควิดสงบแล้วเนี่ยเขาจะปรับรูปแผนการเดิมเนี่ยให้ให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของยุคโควิดเนี่ยยังไงเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านเนาะ ในในช่วงประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีสุดท้ายเนี่ยนะคะเพราะว่า เจ็ดแปด นาทีสุดท้ายที่จะพูดเนี่ยเป็นเรื่องของอาเซียนมันก็เราพูดกันในหลายวิชาเนาะอันนี้ดิฉันก็ประหยัดเวลาที่จะพูดเรื่องอาเซียนได้ได้นิดนึงแต่มันก็เป็นมิติที่อยู่ในความเกี่ยวโยงให้เห็นด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มมีประเด็นคำถามเกี่ยวกับอาเซียนเกิดมาอีกแล้ว สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือว่า เวลาที่มองภูมิภาคหลายๆภูมิภาคเนอะรวมถึง ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย ถ้าสายตาเราหรือว่า perspective เราหรือว่าเรากำหนดในสมองเราเนี่ยนะคะว่าเราจะมองความขัดแย้งเราก็มักจะเห็นแต่ข้อมูลความขัดแย้งแต่ถ้าหากว่าเราเปิดกว้างแล้วก็มองภูมิภาคนั้นมองช่วงเวลานั้นว่าฉันขอดูข้อมูลทั่วๆไปขอศึกษาข้อมูลทั่วๆไป เราก็จะเห็นภาพของทั้งความขัดแย้งแล้วก็ความร่วมมืออันนี้คือสิ่งที่ ซ่อนอยู่ในความหมายของทวิลักษณ์นั่นแหละว่าไม่ใช่ว่าทศวรรษนี้ ร่วมมืออย่างเดียวเนาะทศวรรษต่อไปขัดแย้งอย่างเดียวไม่ใช่ภายในช่วงเวลาเดียวกันในพื้นที่เดียวกัน เนาะถ้าพูดแบบภาษา globalization นิดนึงแอบแอบแบบแอบเป็นฮาวิวราลักษณ์ปลอมตัวเป็นเดวิดฮาวินิดนึงก็จะบอกว่า ภายใต้ขอบเขตเรื่อง time and space เนี่ยเนาะภายภายใต้ขอบเขตเรื่องช่วงเวลากับเรื่องของพื้นที่ space ในที่นี้คือพื้นที่นะคะพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กายภาพพื้นที่สังคมเนี่ยสังคมมนุษย์ไม่ว่าที่ไหนก็เกิดความร่วมมือแล้วก็เกิดความขัดแย้งได้เหมือนกัน เอาละค่ะในช่วงเวลาที่เหลือเนาะก็จะเป็นเรื่องของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คืออาเซียนนี่แหละเนาะอาเซียนเนี่ยโอ้โหสำหรับท่านที่ศึกษาหรือว่าสอบผ่านชุดวิชา อาเซียนอาเซียนเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยคะคงจะทราบดีดิฉันเขียนเอาไว้ใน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 ส่วนต้นของอาเซียนเนี่ยเยอะมากว่า กว่าที่ภูมิภาคนี้จะเป็นอาเซียนได้เนาะ ความขัดแย้งก็มีมากมายเนาะความขัดแย้งก็มีมากมาย มิติของความร่วมมือก็มีให้เห็นมีตั้งแต่ความความขัดแย้งที่เป็น ภายในขอบเขตของบรรดาประเทศที่ยังไม่ได้ตั้งเป็นเป็น เป็นอาเซียนอ่ะเป็นเป็นสมาชิกอาเซียนยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นอินโดนีเซียยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นมาเลเซีย เป็นแค่แนวความคิดของของผู้นำที่เขาอยากจะ ปลดแอกตัวเองเนี่ยจากเจ้าอาณานิคมตะวันตกเนาะ คนอย่าง ซูกาโน เนาะอินโดนีเซียสมัยอดีตเนาะเขาจะใช้ชื่อเดียว <laughs> ไม่ค่อยมีนามสกุลเพราะฉะนั้นท่านนักศึกษาอย่าสับสนนะคะระหว่างซูกาโนเนาะซูกาโนคือบิดาผู้ก่อตั้งตั้งตั้งอินโดนีเซียนะร่วมมากับร่วมมากับฮัตตา กับกับซูฮาโตอันนี้คนละคนเนาะ ในร่วมก่อตั้งประเทศเลยเนี่ย ซูกาโนต้องแสวงหาความร่วมมือเยอะแยะมากมายทั้งในขอบเขตของเอ่อ กลุ่มต่างๆในในใน Dutch East Indies ในสมัยนั้นเรียกแบบนี้นะคะเรียกเรียกอาณาบริเวณตรงนี้แบบนี้ซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็มีทั้งกลุ่มความคิดเห็นทางการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยกลุ่มความคิดเห็นที่ค่อนไปทาง สังคมนิยมคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นกลุ่มความร่วมมือโดยเฉพาะกลุ่มความร่วมมือของสายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ย มันกระจายตัวกว้างมากส่วนหนึ่งเพราะมันมีโคมินเทิร์นนะส่วนหนึ่งเพราะมันมีโคมินเทิร์นก็คือองค์การคอมมิวนิสต์สากลอะไรแบบนั้นนะมันก็มีขอบเขตของความร่วมมือเยอะ ในขณะที่มาดูมาดูทางด้านการการพยายามจะก่อร่างสร้างตัวของของมาเลเซียเนาะอังกฤษก็วางแนววางแนวที่จะให้ State Settlement ของของอังกฤษเนี่ยรวมกับรัฐเล็กรัฐน้อยที่อังกฤษดูแลปกครองอยู่เนี่ยในนามมาลายาเนี่ยมารวมกันเป็นสหพันธ์มาลายา ความร่วมมือมันก็มีไงอังกฤษก็ไปดึงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนู้นพยายามจะ make deal ให้กับให้กับ มาลายาที่กำลังจะกลายเป็นมาเลเซียแต่ความขัดแย้งก็บังเกิดเพราะว่า ภายใต้เกาะเดียวกันเนาะเกาะที่คนมาเลเซียเรียกว่าบอร์เนียวเกาะที่คนอินโดนีเซีย เกาะเดียวกันนี้นะอินโดนีเซียเรียกว่ากาลิมันตันกาแฟกาลิมันตันหอมอร่อยนะคะ <laughs> โดยเฉพาะคั่วเข้ม ปัญหาคือตรงที่ว่า ซาลาวะกับซาบาเนี่ยที่ตัวอังกฤษเนาะอยากอยากให้ไปเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียเนี่ย มันคือส่วนหนึ่งของเกาะบอร์เนียวไงมันคือส่วนหนึ่งของกาลิมันตัน สำหรับท่านที่จำแผนที่อาเซียนได้อย่าลืมนะคะว่าบรูไนเองก็อยู่ระหว่างซาลาวะกับซาบาถูกขนาบอยู่ตรงนั้นนี่ก็คือปัญหาที่ เออเป็นความขัดแย้งจนนำไปสู่การใช้กำลัง แต่ไม่เรียกว่าสงครามนะ เพราะไม่มีใครประกาศ ทุกคนลากเรือรบลากกำลังอังกฤษนี่คือเอากำลังมาเต็มรูปแบบ แต่ว่าไม่ได้ประกาศว่าเป็นสงคราม ใหญ่โตมาก เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเป็นเป็นอาเซียนได้ลำบากลำบน ในขณะที่เมียนมาก็มีเนาะ ถ้าใครจำ เอ เอฟ พี เอฟ แอล ได้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเมียนมาเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะ และตอนนี้ก็เป็นมินออนไลน์อีกอีกแล้ว ในส่วนที่เราก่อร่างสร้างตัวเป็นเป็นอาเซียนได้แล้วเนี่ยนะคะ ในสาม ในสามนาทีที่เหลืออยู่เนี่ย ดิฉันไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือมีชุดวิชาเรื่องเรื่องอาเซียนเบื้องต้น สองเนี่ย เราอยู่กับอาเซียนแล้วนะคะ เราอยู่กับอาเซียนที่เป็นประชาคมอาเซียนแล้ว กึ่งศตวรรษเนอะห้าสิบกว่าปี อันนี้ควรเป็นความภาคภูมิใจเนาะ เพราะว่าหลายๆองค์การระหว่างประเทศที่ตั้งในช่วงเวลาเดียวกับอาเซียนเนี่ย มันมักไม่ค่อยรอด <laughs> มีอาเซียนเรารอดเนาะ อาเซียนทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถึงแม้เราจะเริ่มถูกมองว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อย ลงรอยกันในเรื่องมิติทางการเมือง ปีนี้เนาะกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ <laughs> เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบปี สองพันสิบสอง ไหม ก็คือออกแถลงการร่วมเนาะที่เรียกว่า Joint Statement Joint Communique เนี่ยของอาเซียนไม่ได้ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบนั้นไหม ทำไมเนาะมิติทางการเมืองของอาเซียนเนี่ยมันมีมหาอำนาจเข้าแทรกตลอดเวลา แต่เราก็สามารถที่จะใช้ความเป็นอาเซียนที่พูดคุยกันไม่จำเป็นต้องต้องเขาเรียกอะไรอะต้องเป็นทางการเสมอไปอะไรแบบนี้ก้าวข้ามมันมาได้เนาะเราก็ต้องมาดูกันว่าจะได้ไหม แต่มิติที่อยากให้ท่านนักศึกษาแล้วก็ท่านที่รับชมอยู่เนี่ยนะคะ ตั้งข้อสังเกตดีๆ แล้วดิฉันก็คาดว่าเราจะไปได้ไกลก็คือมิติทางด้านเศรษฐกิจเนาะเรารู้ดีว่า เราประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยถ้าเอาพลังเศรษฐกิจของเราคนเดียวไปพูดเนี่ยมันแหมคน จะฟังเรามันยากเนาะเพราะเราคนไม่ไม่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยนะคะแต่ว่าพลังทางเศรษฐกิจของกลุ่มอาเซียน หกเจ็ดร้อย คนเนี่ยมันพูดแล้วมันได้ผล นะมันพูดแล้วมันได้ผล เพราะฉะนั้นมิติของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะมิติการเงินเนี่ยอันนี้อยากให้เครดิตประเทศไทยเนาะในหนึ่งนาทีที่เหลือตรงนี้เนี่ยประเทศไทยตั้งแต่ตอนที่เราผลักดันเนาะเรื่องของเชียงใหม่ Initiative เรื่องของการ swap ค่าเงิน การทำบัญชีการ ค้าระหว่างประเทศมันคล่องตัวขึ้นมากนะพอมันคล่องตัวขึ้นมากปุ๊บเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจชายแดนเนี่ยมันบูมพอเศรษฐกิจชายแดนมันบูม volume มันก็บูมเนาะ volume มันโตขึ้นพอ volume มันโตขึ้นคนก็อยากที่จะ มันดึงดูดไงเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ดิฉันเชื่อว่า มันก็ยังจะยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คือ มันไม่มีหรอกภูมิภาคใดหรือว่าที่ใดที่หนึ่งที่มันจะมีแต่ความขัดแย้งหรือว่าความร่วมมืออย่างเดียว เพราะฉะนั้นมิติแบบนี้เนี่ยอยากให้ท่านนักศึกษาท่านผู้รับชมรายการนี้อยู่เนี่ย เอาไปคิดต่อนะคะ เอาไปติดตามต่อว่าหลังจากที่โควิด subside โควิดมันเบาบางลงแล้วเนี่ยอาเซียนก็ดีแอฟริกาก็ดีหรือว่าเอเชียใต้ก็ดีเนี่ยเขาจะเคลื่อนตัวกันไปแบบไหนไปในทางใด วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ